มาเริ่มต้นความตึงกันหน่อย
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่หูตึงนะ
หรือว่าตัวตึงไม่ได้นวดอย่างนี้
ไม่ใช่ฮะเขาบอกคนนี้ตัวตึงใช่แต่เป็นตัวตึงบางพาน
<chuckles> ค่ะ โอ้ยังไงคะเนี่ย
ตึงยังไงล่ะครับอันนี้คุณผู้ชมครับเอามรดกที่เป็นที่ดินของแม่เนี่ยไปขายเพราะอะไรฮะติดยาเสพติดฮะนี่เป็นปัญหาใหญ่ของประเทศของเรานะฮะเรื่องของยาเสพติดอ่ะไปดูภาพกันก่อนครับ
อืม ค่ะ
สาธิต ไอ้ทิศสาธิต สาธิตทิศทิศทิศ นั่งลง ลง นั่งราบลงไปเลย นั่งราบลงไป นั่งราบลงไป นั่งนั่งราบลงไป นั่งลงไป นั่งลงไปเลย ยื่นมา ยื่นขามา ยื่นขามาข้างหน้า เออ ไม่มีนะไม่มีนะ
คุณผู้ชมครับคลิปนี้เหตุการณ์นี้มีที่มาที่ไปนะครับเป็นภาพเหตุการณ์ขณะตำรวจสภ.เมืองสิงห์บุรีเข้าไปควบคุมตัวนายสมพิษอายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่บ้านพักนะฮะอยู่ที่หมู่หกนะฮะตำบลบางมันอำเภอเมืองสิงห์บุรีครับหลังจากว่าชาวบ้านเขาแจ้งบอกว่านายสมพิษคนนี้เนี่ยได้เสพยาบ้าแล้วก็อาละวาดส่งเสียงดังเอะอะโวยวายอยู่ในบ้านพักพอตำรวจไปถึงครับผู้ก่อเหตุก็ยอมให้ควบคุมตัวโดยที่ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดนะครับโดยผู้ต้องหารายนี้ตำรวจในพื้นที่ให้ฉายาบอกว่านี่คือฉายาตัวตึงบางพาน
โอ
เพราะว่าอะไรฮะคุณบีเพราะเคยต้องโทษมาแล้วหลายครั้งจนกลายเป็นขาประจำในคดียาเสพติดนะครับตำรวจก็คุมตัวไปตรวจค้นภายในบ้านพักพบยาบ้าและก็เศษเหรียญเงินจำนวนหนึ่งกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นบ้านครับจึงจึงรวบรวมไว้เป็นพยานหลักฐานนี่นะครับทางด้านของนายสมพิษผู้ต้องหาก็แสดงสีหน้าท่าทางด้วยอาการแปลกๆนะฮะนี่ฮะ
้ เออ
แปลกๆอยู่ตลอดเวลานี่ครับ
ค่ะอ้าปากแบบนี้เนาะ
เห็นไหมฮะ นี่ฮะแล้วดูตาเขาสิครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บอกกับตำรวจบอกว่าคราวนี้ผมขอโอกาสอีกสักครั้งเถอะครับ
เออ เออ
ผมไม่ได้โวยวายแค่นอนร้องเพลงเฉยๆนะครับไปฟังเสียงผู้ต้องหาในช่วงนี้ครับ
วันนี้ดูจ้าป่ะ
ไม่ดูครับ
แน่ใจ
ครับ
แล้วร้องเพลงอะไรเสียงดังจังอ่ะ
ก็ร้องเพลงผมก็นอนร้องเพลงทุกวันเนี่ย
ได้ไปโวยวายข้างบ้านไหม
ไม่โวยอ่ะ ผมนอนร้องเพลงเดี๋ยววิทยุฟัง
อ๋อ เคี้ยวอะไรอ่ะ ไม่ได้เคี้ยว
ไม่ได้เขาอ่ะ ก็นอนร้องเพลงกับเรา
อืม
โดนไปหลายรอบแล้วก็ยังไม่จำ
ปล่อยผมสักครั้งอ่ะ โอกาสสักครั้ง
คราวนี้แหละเองก็พูดอย่างนี้
ผมไม่ได้ไปยุ่งกับใครแล้วครับ
อืม
ดูผู้ต้องหาให้สัมภาษณ์ไปนานๆ ตอนนี้ก็เริ่มขยับปากตามแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าในปากมีอะไรอยู่
ฮะ
ซึ่งตำรวจคุมตัวนายสมพิษไปสอบสวนค่ะ ทราบว่าอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว พ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้วนะคะ นายสมพิษคนนี้เนี่ยเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมาได้หนึ่งเดือนเท่านั้นเอง หลังพ้นโทษออกมาได้ ก็ขายที่ดินมรดกของแม่ ได้เงินมา ห้าหมื่น บาท เพื่อจะนำไปซื้อยาบ้ามาเสพนะคะนี่ตำรวจก็จับขึ้นหลังกระบะไปเลย ซึ่งจากหลักฐานที่ตำรวจพบเนี่ยก็จะเป็นถุงบรรจุยาบ้าสองถุงค่ะ บรรจุยาบ้าถุงละหนึ่งร้อยเม็ด ต้องมียาบ้า สองร้อย เม็ดนะคะ แต่ว่ายาบ้าที่เก็บได้จากบ้านผู้ต้องหาเหลือเพียง หกสิบ เม็ด
อืม
นั่นแสดงว่านายสมพิศคนนี้เสพยาบ้าไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ เม็ดค่ะพี่ทิน
อือหือ
ในช่วงเวลาเพียง สอง วันเท่านั้นค่ะ อาการก็เลยเป็นตามนี้เลยดูจะเพี้ยนๆสักหน่อยนะคะ นี่ยังไม่หาย เออหน้าตาตึงไปหมดแล้วนะคะ
ฮะ ครับ
ส่วนเงิน ห้าหมื่น บาทจากการขายที่ดินก็เหลืออยู่เพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท ตำรวจก็เลยคุมตัวไว้ดำเนินคดี แล้วก็จะขยายผลไปถึงตัวผู้ที่ขายยาบ้าให้ต่อไปนะคะ
เอาโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลแล้วครับคุณผู้ชมทุกรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเรื่องของยาเสพติดนะฮะราคาก็ลดลงลดลงเนี่ยเม็ดละไม่กี่บาทเท่านั้นเอง
โอ้ ใช่ค่ะ โอ้ยถูกกว่าขนมอีกนะคะ
แล้วจะปราบปรามกันยังไงล่ะครับก็ต้องฝากนะฮะความหวังไปที่รัฐบาลด้วยนะครับ
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ